บอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
เชนไดร้ท์
รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่อง ท่านผู้ชมเป็นเหมือนมาดามไหมฮะว่าครั้งแรกที่เห็นข่าวนี้คิดในใจว่าพาดหัวข่าวผิดหรือเปล่าเพราะมีคำว่าแท็กซี่ถูกรถปูนชนแต่ภาพที่เห็นคือรถปูนนะฮะชนท้ายรถเมล์
อืม
จนต้องกลับไปดูภาพใหม่อีกครั้งหนึ่งถึงเห็นได้ว่ารถแท็กซี่เนี่ยถูกชนอัดแบบก๊อปปี้เลยฮะทั้งคันสภาพเป็นอย่างที่เห็น
อืม
แล้วก็ยังไม่พอนะฮะรถยังไปอยู่ใต้รถเมล์อีกด้วย
อืม
สภาพพังยับเยินใครเห็นก็ต้องคิดว่า วัดไหน
อืม
วัดไหน
ไม่น่ารอด
ไม่น่าจะมีโอกาสรอด
อืมครับ
แต่คุณคิดดูสิครับคนขับแท็กซี่ไม่เป็นอะไรเลยยังออกมาปกติสติสัมปชัญญะครบทุกอย่าง บาดเจ็บสาหัสแทบจะไม่มีนิดหน่อยนะฮะวันนี้
อืมครับ
บุคคลที่ดูดวงดีที่สุดในโลกแล้วนะฮะ เพราะปาฏิหาริย์เพราะความมีสติของเขาหรือเพราะอะไรขอต้อนรับพี่ประยงศรีนาชูสวัสดีฮะพี่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เป็นอะไรบ้างตอนนี้
อืม
ก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อยครับ
ครับ
ก็
สะโพกสะโพกแตก
สะโพก
สะโพกหักครับ
สะโพกหักอืม
ขาเหรอจ๊ะ
สะโพกครับ
ขาไม่เป็นไร
หมดเลย
ขาไม่เป็นไรครับ
อืม
แล้วมีใครดูแลไหมเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าออกไปจากโรงพยาบาลแล้วครับ
อืม อืมทาง
อ๋อ
ฝ่ายที่เขาผิดที่เขามาชนเราเนี่ยเขารับผิดชอบเลยหรือเปล่าครับ
รับผิดชอบตั้งแต่อยู่ในโรงพยาบาลนั่นครับ
อ๋อเขารับผิดชอบแล้ว
หมายถึงว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางรถเมล์
อืม ครับ
รถปูนเองเขารับค่าใช้จ่ายค่ารักษาเขารับผิดชอบหมด
ครับผม
อืม
แต่ออกมาปุ๊บยังไม่มีการติดต่ออะไรเลย
ไม่มีครับ
อืม
ยังไม่มีมาเลย
พี่ก็ไม่สามารถหาเงินได้ในช่วงนี้
อืม
ครับผม
คิดว่าคุณหมอบอกไหมฮะมันจะต้องไม่หาเงินไม่ได้นี่อีกนานแค่ไหน
ต้องอยู่โรงพยาบาลตอนนี้คืออยู่โรงพยาบาลมา 1อาทิตย์ถูกไหมฮะหลังจากผ่าตัด
หมอว่าประมาณสัก 6 เดือนนะครับ
6 เดือน
ประมาณ6 เดือนครับ
แล้วจะเอาอะไรกินล่ะ6 เดือนนี้
โอ้
ก็ <laughs> ยังไม่รู้เลยครับว่าจะทำไง
ยังไม่รู้
อืม
เอารอดชีวิตกลับมาตอนนี้
เออ
ขอให้รอดชีวิตไว้ก่อนครับ
ไม่ตายก็บุญแล้วเห็นสภาพเนี่ยคิดว่าจะต้องจองศาลาไหนแล้ว
อืม อยากให้พี่เขาเล่าเหตุการณ์ถึงวันนั้นนิดนึงแล้วกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้
มีวันนั้นนะครับ ผมก็อยู่วินนครชัยแอร์ครับ
ครับ
ผมก็ได้ผู้โดยสารจากวินนครชัยแอร์ไปส่งที่ทำเนียบรัฐบาล
อืม
จะไปทำเนียบ
ไปทำเนียบรัฐบาลไปส่งผู้โดยสารครับ
อืม ครับ
ขากลับมาประมาณสัก ก่อนจะถึง5 แยกลาดพร้าวครับ
อืมครับ
ผมก็เลย ปิดมิเตอร์กลัวมีผู้โดยสาร ขึ้นมาอีก
ช่วงนั้นเป็นระยะเวลากี่โมงครับ
ก็เวลา5 โมงกว่าๆนะครับ
5 โมงเย็น
ช่วงเย็นเนี่ยแหละฮะ
5 โมงเช้า
ครับ5 โมงเช้า 10
10 โมง
10
โมง
ยัง
โมงครับ
11 โมง
ไม่เที่ยงเลย
ยังไม่เที่ยงครับ
11 โมง
ฮะ
ครับผม
ครับ
ตอนนั้นก็คือจะกำลังจะส่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันถึงเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้
อืม
มัน ก็ไม่รู้ว่ายังไงผมก็เลย คิดว่าจะไปหุ้มเบาะรถเพราะว่ารถเบาะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็เลยโทรหาเถ้าแก่ว่าไว้ให้เถ้าแก่ว่า ผมจะไปหุ้มเบาะนะครับ
อืม
เถ้าแก่ก็เลยว่า ไปก็ไปมีตังค์ไหมล่ะว่ามีอยู่ครับมีก็ไป
อืม
ก็วิ่งไปผ่านไปสักพักหนึ่งก็ไปเจอไฟไปติดไฟแดงตรงที่แยกรัชโยธินนะครับ
ฮะ
อืมครับ
มันยังสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆนะครับ
ฮะ
จอดอยู่ปกตินี่แหละ
อืม จอดอยู่เฉยๆ
จอดเฉยๆนะครับ
ครับ
ก็ ได้ยินแต่ยินเสียงตึ้มครั้งเดียวนะ รถใครยังนึกนะว่ารถใครนะ
อืม อืม
ไม่รู้ว่ารถตัวเองโดนชนนะ
ไม่รู้ว่ารถตัวเองด้วยอืม
ก็เลยแป๊บเดียวเนี่ยหลับตาแป๊บเดียวน่ะ ลืมตาขึ้นอย่างเงี้ย
เอ้า
เห็นอะไรครับภาพที่เห็น
ก็โล่ง ภาพเสียงก็คือใต้ท้องรถเมล์ครับ
โอ้ย
ตายแล้วคือคุณกำลังจะบอกคุณหลับตาไปแป๊บเดียวตึ้ง
แป๊บเดียวครับ
ลืมตามาคือคุณไปอยู่ใต้ท้องรถเมล์แล้ว
ครับ
คือมันเร็วมากเลยนะมันชั่ววินาทีเดียวใช่ไหม
ครับช่วงวินาทีเดียวปุ๊บเดียวเลยครับ
โอ้ แล้ว
ชีวิตคนเรานี่แขวนบนเส้นด้ายจริงๆเลยเนาะ
ครับผม
ตอนนั้นพี่มีสติสัมปชัญญะครบหมดทุกอย่างปะ
อืม
ครบครับ
ไม่ได้สลบด้วย
ไม่ได้สลบครับ
มีสติตลอดโอ้
คุณทำยังไงกับมัน
ผมก็ นึกขึ้นได้นะ ก็เป็นโล่งๆนะผมก็มองเห็น ไอ้หลังคาก็ไม่มีก็
อืม
แต่ใต้ท้องรถก็เลยคิดว่า รถจะทับลงมาอีกก็เลยนึกถึงหลวงปู่
อ๋อ อืม
นึกถึงคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยให้ช่วยผม
ครับ อืม
ผมก็ว่าอย่างเงี้ย ผมก็เลยกลัวกลัวทับลงมาอีกนะ
อืม
อันนี้
เพราะเราไปอยู่ใต้ท้องรถเมล์แล้ว
ครับ
อืม
นะ
นี่คือสภาพรถพี่ดูนี่
นี่ฮะ โอ้โห
ครับ
แล้วพี่ออกมาได้ยัง
เนี่ย
คือหลังคา
ไงอ่ะ
ตรงเนี่ยตรงที่ผมบอก
มันเปิดเลยใช่ไหมฮะหลังคามันเปิดออกมาเลย
เปิดออกมาเลยครับ
อ๋อเราก็หมายความว่าเราก็นอนอยู่อย่างนี้ใต้รถเมล์
ผมก็อยู่อย่างนี้ครับใต้รถเมล์เขาอยู่ลักษณะแบบขับรถนี่นะครับ
อ๋อนั่งท่าปกติด้วย
ปกติครับ
โอ
ตายแล้วหัวเหอไม่เป็นอะไรเลย
้
ไม่มีนะครับ
เห็นบอกว่าคางแตกอย่างเดียว
ก็มีแต่ คางข้างแตก
เดี๋ยวก่อนแล้วพี่ออกมาจากรถได้ยังไงเนื่องจากเราไปอยู่ใต้รถเมล์แล้วเนี่ย
อ๋อ เออนั่นน่ะสิ
ช่วงผมออกรถนะผมก็มองซ้ายแล้วขวามองซ้ายแล้วมัน
อืม
ตรงทางนี้มันเรียบไปหมดแล้ว
อืม
ทางนี้ก็พอได้พอเห็นกระจกตรง
พอเห็นแสงอยู่
พอเห็นแสงกระจกด้านหลังนะ
อืม ครับ ครับ
ผมก็เลยทุบกระจกออกหน่อยหนึ่งทุบกระจกให้มันโล่งๆผมก็เลยเอา
อ๋อ ใช้
ใช้มือเนี่ยแหละ
มือ
อ๋อ
ครับ
ทุบกระจกให้แตก
อ๋อ
ทุบกระจกให้แตกเพราะว่ามันมีรูอยู่ครับ
อ๋อ
ไม่รูแต่ไม่เยอะแต่ไม่เยอะ
อืม
ก็เลยทุบให้มันเยอะๆให้มัน
อ๋อคือกระจกมันแตกอยู่แล้วเราก็ทุบให้มันแตกเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะล้วงมือออกไปได้อ๋อ
ครับผม ครับผมก็เลยล้วงมือให้
ครับ อืม
คนมาช่วยนะครับ
ครับ
ครับ
ปรากฏว่า
นานไหมครับกว่าจะมีคนมาช่วยเหลือลากเราออกมา
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ
อืม
เพราะมันโชคดีจุดโชคดีคือมันอยู่ตรงชุมชนพอดี
อ่าใช่แล้วก็มี
ครับ
คนเยอะ
ป้อมตำรวจด้วยตรงนั้น
คนก็มาช่วยกันเยอะตำรวจก็อยู่ตรงนั้นพอดีแล้วทำไมรถปูนเข้ามาชนอีท่าไหนทำไมข้างหลังเป็นรถ
ครับ ครับ
เออ
ปูน
อันนี้ก็ไม่เห็นรู้เลยครับ
ครับ
ว่ารถปูนมาเวลาไหนผมก็ไม่รู้เลยครับ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ประสบอุบัติเหตุหนักๆมาแล้ว2 ครั้งในชีวิต
ครับผม
มีอะไรบ้างครับ
ครั้งแรกก็ขับรถตุ๊กๆที่โคราชนะครับ
ครับ
ที่โคราช ไปก็ไปเจอเพื่อนเขาแก๊สเขาหมด
ครับ
ก็ลากเขามา
อืม
รถกระบะไม่รู้มาทางไหนก็ ใส่ผมเลย
เต็มเหนียว
เต็มเหนียวเหมือนกันครับ
อืมแล้วไป
ไม่ตาย
ก็ซี่โครงหักสี่ซี่ครับ
โอ้โห
ครั้งที่สองฮะเป็นยังไงฮะ
ครั้งที่สองหนักก็ไปอีกครับ
ยังไง
ผมขับรถที่กรุงเทพนี่แหละขับรถแท็กซี่เนี่ยผมเลยกลับบ้านไปดูแข่งเรือยาวที่กรมราไสย
ครับ ครับ ครับ
บ้านอยู่จังหวัดอะไรนะฮะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์อืม
กาฬสินธุ์จะกลับไปดูแข่งเรือยาว
ครับ ครับ
อะไรเกิดขึ้นฮะ
ทีนี้ผมก็ งานมันก็เสร็จแล้วแหละก็กลับบ้าน
อืม
บ้านผมมันเลนสวนกันใช่ไหมบ้านต่างจังหวัดเขาข้ามเลนมาใส่เลยครับ
ครับ โอ้
รถกระบะผมก็ ขับมอเตอร์ไซค์ ข้ามเลนมาใส่รถผมไม่รู้สึกตัวเลย
โอ้แล้วเราเป็นอะไรไงบ้างครับสภาพร่างกายเราตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
พี่นี่รอดตายมาหลายรอบแล้วเนาะ
ไม่รู้สึกเลย
ต้องถามก่อนว่า
ห้อยพระอะไร
มีหลายคน ถามสงสัยว่าห้อยพระอะไรถึงได้รอดมาได้
ที่อยู่เนี่ยรอดอุบัติเหตุ3 ครั้งนี่ห้อยอะไรอ่ะ
หลวงปู่เจ้าท่านี่นะครับ
หลวงปู่เจ้าท่า
ครับ
ที่ไหนอ่ะ
วัดท่ากลางครับ
อยู่จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์
อ๋อเป็นพระที่นี่พระเก่าพระแก่ป่ะฮะ
พระเก่าพระแก่พระ
อืมอีกองค์หนึ่ง
คู่บ้านคู่เมืองนะครับผม
พระคู่บ้านคู่เมืองกาฬสินธุ์องค์
อืม
ครับผม
นี้มีห้อยไว้นานยังฮะ
นานนะครับ
ประมาณกี่ปีละ
คุยก็ ตั้งแต่2-3 ปีนะครับนี่มันรุ่นนี้มันรุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษ
อืมอืม
รุ่นพิเศษ
รอดตายตลอด
อ๋อ
ครับ
นะ
ฮะอีกหนึ่งองค์
นี่มันหลวงปู่ที่เพื่อนเราให้ที่วินนครชัยแอร์ของหลวงพ่อเงิน
อืม
หลวงพ่อเงิน
อันนี้เพิ่งใส่
อ๋ออันนี้แต่องค์ที่ใส่ที่เกิดอุบัติเหตุทุกครั้งคือองค์นี้
อันนี้เพิ่งใส่ คือองค์นี้ครับ
องค์นี้อ๋อ
2-3 ครั้งที่ไม่ตายนี่ก็เพราะองค์นี้
โอ้นะก็
ครับผม
คิดว่าตัวเองไม่ตายเพราะตัวเองออกว่าใหญ่เลย
<laughs>
คิดว่าตัวเองไม่ตายนี่เพราะมีสติหรืออะไร
ก็สตินะครับ
อืม
ปาฏิหาริย์เกี่ยวไหม
ผมก็ว่ามีครับ
อืม
ทำไมถึงคิดว่ามันมีปาฏิหาริย์เพราะอะไร
เพราะว่าครั้งในครั้งทุกครั้งเนี่ยผมจะนึกถึงเลยครับ
อืม
นึกถึงหลวงปู่เลย
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองชาวกาฬสินธุ์
อืม
ครับ
คิด
คือเกิดเหตุร้ายอะไรปุ๊บเราคิดถึงท่านก่อนเลยอืม
ผมครับ จะว่ารู้สึกขึ้นก็
อืม
นึกถึงเลยครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็น
ณวันนี้เป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ
อืม
ทำงานไม่ได้6 เดือน
6 เดือนมองว่า6 เดือนครับ
แล้วอยากจะให้ใครมาช่วยอะไรยังไงไหมครับ
ก็อยากให้มี ผู้มีพระคุณผู้
คนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
คนอุบัติเหตุนั่นนะครับอยากให้มาช่วยผมด้วยครับ
อืม
อันนี้ผมก็ไม่มีอะไร
อืม
ไม่มี
ยังมีรายได้เนอะทำงานไม่ได้
รายได้อะไรครับ แฟนตอนนี้ก็ทำงานไม่ได้ทำงานครับ
อืม
ต้องดูแลคุณ
ก็มาดูแลผม
อืม
ยก ไปห้องน้ำมีลูก2
ลูกกี่คนนี่
คนครับ
ลูก2 คน
อืมลูกสองคนอีก
ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าขอให้
ยังไงก็ยังไงขอรายการของเราขอเป็นสื่อกลางเล็กๆแล้วกันนะฮะ
อืม ครับผม
ครับผม
ยังไงก็แล้วแต่ เขาขับของเขาอยู่ดีๆอ่ะ
อืม
ครับผม
วันนี้ ได้เกิดอุบัติเหตุเขาทำงานไม่ได้6 เดือน
อืมครับ
ขอให้มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยซะหน่อย
ครับผม
ครับ
อย่าให้มีครั้งที่4แล้วนะ
อ่ะ
ครับผม
ครั้งที่4มันไม่รู้จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่า
<laughs> ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วกัน
นะฮะ
นะครับผมขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ช่วงหน้าครับพี่แหม่มจินตลามาเยี่ยมบอก9เล่า10ทำไมผู้หญิงคนนี้
ครับ สวยไม่ส่างเลยนะ
โอ้ทำไมอายุแบบ
อายุตั้ง เนาะ
ไม่เยอะขนาดนั้นแล้วทำไมแบบ
ผมเห็นพี่เขาเล่นละครตั้งแต่เด็กๆนะทุกวันนี้หน้ายังไม่เปลี่ยนเลย
จริง เดี๋ยวช่วงหน้าพี่แหม่มจินตลามาเยี่ยมฮะ
ครับผม
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้